ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว
สวัสดีค่ะ Tam Jai Pag วันนี้จะพามากิน ส้มตำดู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 
5. ผู้ชำนาญการยืนยัน แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางูจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ
มีแคบหม อันนี้ ไวไว นี่โคลาเอ้ย
มีความเห็นว่าเด็กอายุ3
นี่ราดิเซียน
ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพ
ใบสะระแหน่ ถั่วงอกแคบหมูกินแซ่บ
บนภูเหล็กไฟได้ และกุมารแพทย์
ดูข่าวน้องชมพู่ไปด้วยติดตามตลอด
ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า
ติดตามจนถึงเมื่อวานนี้
เด็กอายุประมาณ3 ขวบ แม้เดินห่างออกจากบ้านไป 200 เมตร
99% ว่าซั่น
ยังสามารถเห็นตัวบ้านได้ เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ ไม่น่าจะหลงทางได้ และพัฒนาการของเด็กในช่วง 3 ขวบ
โอ้เผ็ดอยู่เด้อใส่พริกกะเหรี่ยง
ก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้ สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร 6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย ซึ่งบิดามารดายืนยันว่า น้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน 36 เส้นตกอยู่ข้างศพ ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เอง เกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีด น่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น เนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสวนยางพารา พฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่
Du kannst du mir
ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลย ไม่เคยไปเล่นในป่า
Küchenpapier geben bitte?
หรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียว
ขอบคุณค่ะ
แม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลย
ขอบคุณค่ะ
จากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้อง
Guck meine Teller kann drehen.
ชมพู่ ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเองจึงเชื่อได้
ไฮโซ
ว่ามีผู้พาน้องไปและ
Aber hast du gute Beleuchtung irgendwie, ne?
Ja.
ทำให้น้องถึงแก่ความ
Ja.
Oh.
ตายไม่ว่าทางตรง
Nur muss ein bisschen höher sein, ne?
หรือทางอ้อม
Ja. ผู้บ่าวเข้ามา ผู้บ่าวเข้ามาด้วย
อันนี้เป็นเหตุผลสรุปย่อๆนะครับ จากการทำงานมา4 เดือน รายละเอียดก็มีมากนะครับ ถ้าทาง สื่อมวลชนนะครับ สงสัยก็สอบถามได้นะครับ แต่ว่าจากเหตุผลที่ว่าเนี่ยนะครับ เราก็เลยสรุป ว่าคดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายอำพรางศพนะครับ หลักๆประมาณนี้ แต่ผู้กระทำผิดถึงขณะนี้เนี่ย
กินอะไรก็ไม่แซ่บเท่าตำบักหุ่ง
เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะ ออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้ นะครับ แม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึง4 เดือนก็ตาม แต่เดิมที่เคย วางแผนไว้นะครับ ในการทำงานสืบสวนสอบสวน เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมี เหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติม ในบางส่วน นะครับ ท่านอาจจะเคยถามผมว่าเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งความต้องการความคาดหวังเดิมเนี่ย 100% นั้นเราครบไปแล้ว แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ แล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่ นะครับ มันมีอายุความ 20 ปี แม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถ ดำเนินคดีกับใครได้ ภายใน1ปีภายใน1ปี สำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ ในเป็นระเบียบตำรวจนะครับ ไม่ได้เป็นกฎหมาย แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับ เรามีอายุความถึง 20 ปี แล้วเรื่องการสืบสวน
ครับ
ก็จะทำไป เท่าที่ เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้
กินได้ทุกวันส้มตำ
นะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการเลิกไม่ใช่ ครับแต่จังหวะเวลาหรือการทำงาน มีผ่อนมีเบามีหนักมีเร็ว แล้วแต่เหตุผลความจำเป็น นะครับเราขอยืนยันว่าเราดำเนินการไปตามหลักกฎหมาย ดำเนินการไปตามมาตรฐาน ของ
พอแค่นี้ก่อนนะคะ
กระบวนการยุติธรรมนะครับ ในทางสากลด้วย
สวัสดีค่ะ โปรดติดตามด้วยนะ
ขอให้มั่นใจนะครับ ถึงแม้ว่า
จะได้ผ่านช่อง YouTube สักที
จะดู ว่า
ขอบคุณค่ะ
ถึงวันนี้ยังตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้